สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เอ็ด นะครับเดือนสิงหาคมที่เพจ ออกรพลังเลขนำโชคนะครับเช่นเคย วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ก็ จะมีแนวทางมาแบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮานอย หรือแนวทาง พี่น้องสปป.ลาวนะครับหวยลาวพัฒนา นะครับหวยลาวรัฐบาลนะครับ ใครเข้ามาก็นะ ฝากนะครับขอความร่วมมือห้ามแชร์ลงกลุ่มนะครับ แชร์ไว้ดูหน้าเฟซตัวเองได้นะครับ นะไม่ต้องลงกลุ่มนะครับ นะ แล้วก็ฝาก แจ้งผล นะครับ การรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยนะ ภาพ เสียงมีไหมนะครับ ถ้ามีชัดเจนก็ช่วยพิมพ์หนึ่งนะครับหาก ภาพเบลอเบลอขาดขาดหายหายเสียงกระท่อนกระแท่น ก็พิมพ์ศูนย์นะครับ จะได้สื่อสาร นะครับเข้าใจตรงกันนะครับระหว่างผู้สื่อผู้รับนะครับช่วยแจ้งให้ทราบนะครับพี่น้อง ทักทายกันนะครับมาเจอกันนะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะครับสิบนาทีโดยประมาณนะครับมา ช่วงเที่ยงนะครับ นะหวังว่าคงจะสะดวกกันนะครับสำหรับ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะเป็นเวลา พักเที่ยงพักทานข้าวนะครับจะได้มีเวลา ดูไปด้วยนะครับทานข้าวไปด้วยนะครับ หากไม่มีเวลาก็สละเวลาสักครึ่งนาที นะครับแชร์ไปยัง หน้าเฟซของเรานะครับ เอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ ไว้ดูย้อนหลังนะครับยังมีเวลาอีก นานนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยรัฐบาลนะอันนี้ให้เที่ยง นะ มีปัญหานิดนึงพี่น้องนะเฟซพึ่งพึ่ง โดนปลดปล่อยไปเมื่อวานก็ไม่ได้ลงหน้าเพจหรือกลุ่มอะไรให้ลงเฉพาะใน ส่วน ห้องแนวทางนะห้อง วี ไอ พี ห้องไลน์ นะฮานอยก็ มาเต็มๆนะทั้งปกติและ วี ไอ พี นะครับตรงๆก็ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงนะก็มีลงลาว นะครับครั้งที่แล้วน่าจะให้ ให้เก้าเนาะมันน่าจะเป็นเก้าสามแต่ตัวเจาะข้ามนะครับก็น่าจะเข้าตัวตัววิ่งรูดอยู่สอง สองวันแล้วเนาะนะครับวันนี้มามาดูกันนะครับว่าเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ นะครับ นะเป็นตัวไหนอย่างไรกันนะ ทักทายกันพี่น้องว่า ภาพ เสียงนะครับเสียงเสียงอยู่ใสเสียง <laughs> สวัสดีครับคุณแมนเป็นยังไงอยู่ขอนแก่นฝนตกบ่น้อเนาะนะ พิมพ์ชื่อเล่นเด้อนะครับคุณสงัด นะอาจารย์ไม่ไม่ได้เน้นการแชร์นะครับทางที่นะถ้ารู้ว่าใครแชร์ลงกลุ่มนะ อาจารย์รู้เนาะ จะไม่ได้เห็น เพจนี้อีกนะครับบอกไว้ก่อนนะ มันมันมันเจอกับตัวเองไหมแชร์ลงกลุ่มและเฟซโดนโดนบล็อกทุกครั้งเลยนะ แล้วก็มันมีพวกแอบแฝง มาเม้นนะปลอมเป็นเรานี่แหละคลิกลิงก์เข้าห้องแนวทางกรกาฬสินธุ์เข้าห้องแนวทางฟรีโน่นนี่นั่นเออเยอะแยะบล็อกไม่หวาดไม่ไหว ไม่ต้องแชร์แชร์ให้แล้วค่ะไม่ต้องบอกว่าแชร์ให้แล้วหรอก แชร์ให้ตัวเองนั่นแหละนะแชร์ไว้ดูไม่ต้องการคนแชร์นะมันแปลกต่างจากผู้ให้แนวทางคนอื่นๆนะเท่าโน้นเท่านี้หนึ่งพันหมื่นแชร์ถึงจะปล่อยแนวทางอันนั้นไม่ใช่กรกาฬสินธุ์ <laughs> นะครับอันนี้จะคิดว่าแล้วแต่นะโชคลาภของแต่ละบุคคลแล้วแต่บุญนะครับที่จะนำพามาพบมาเจอเจอกันมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายดวงสมพงกันก็จะถูกคิดแบบนี้นะคิดเป็นเรื่องของโชคลาภไม่ได้คิดถึง ปริมาณ นะครับคนดูคนชมมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นภัยต่อ เจ้าของผู้ให้และก็วางสนุกเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นะไม่ได้ไปหวังอะไรดูเท่าน้นเท่านี้เหมือนชาวบ้านเขาหรอกนะไอ้แชร์แล้วให้แล้วเนี่ยไม่ต้องมาแชร์ให้หรอกถ้าจะไม่เม้นว่าแชร์ให้แล้วมันเป็นภัยเลย <laughs> เออแชร์ให้ตัวเองนั่นแหละอ่าคุณไม่อยากดูก็ไม่ต้องแชร์อ่า แชร์ไปเฟซเราหนึ่งเพื่อความสะดวกเนาะเราอยากดูแล้วก็มาดูหน้าเฟซของเราอย่างนั้นนะเข้าใจไหมนะครับไม่ต้องมาค้นหาพิมพ์ออกรเลขเด็ดเขาต้องมาเขาเรียกว่ามาส่องเอออันนี้เอาสะดวกสบายของตัวเองนะครับอันนี้คือความสะดวกสบายบางคนหาไม่พบไม่เจอก็อาจจะไปเจอปลอม <laughs> เออฟังนะครับเออเยอะแยะกลุ่มแนวทางที่ขึ้นต้นด้วยกรกาฬสินธุ์นะที่เป็นสาธารณะทั้งหลายนะของปลอมมีออกรเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ออกรพาจวดอะไรต่างๆนั่นคือกลุ่มปลอมทั้งนั้นนะ ฝากนะครับไม่มีนะ นะกลุ่มของอาจารย์ก็คือชื่อกลุ่มเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์นะครับนะชื่อกลุ่มในในใต้หวยใบฟ้ากลุ่มเดียวที่เป็นหวยรัฐบาล และก็กลุ่มหวยเพื่อนบ้านฮานอยไทยลาว อันนี้คือหวยหุ้นหวยประจำวันนะครับนะพักนี้ไม่ได้ไปลงเนื่องจากเฟซโดนโดนบล็อก นะมันก็มีอยู่หรอกแต่ว่าเฟซอื่นๆเราจะไปลงมันก็ คนไม่รู้จักหรอกว่าเป็นกรกาฬสินธุ์แล้วก็มันก็สุ่มเสี่ยงอีกไงสุ่มเสี่ยง โดนเอาไว้ดูแลเพจและมันก็ไม่สามารถไลฟ์ได้ถึงโดนปลดปล่อยแล้วเมื่อกี้ถึงมามาช้านะ เดี๋ยวจะได้ฟันหวยสัญจรให้อยู่หรอก <laughs> รัฐบาลนะมีมีทั้งหวยสูตรและหวยสำหรับสัญจรให้ดู นะ แต่หวยสัญจรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ใครอยู่ในห้องมีมีโอกาสได้เห็นก่อน เนี่ยสูตรก็ถือว่ามาสิบงวดเต็มๆก็คือตัววิ่งตัวตัวรูดไทยใครยังไม่เห็นแล้วเนาะไทยน่าจะให้เห็นแล้วเนาะ ตัววิ่ง เห็นหมดแล้วล่ะ นะใครใครจำได้ นะ ใครจำได้ตัววิ่งวิ่งเงินล้าน นะสิบงวดแล้วนะนะครับเดี๋ยวจะดูอีกหรือไม่ดูก็ <laughs> ไม่น่าจะดูหรอกนะเดี๋ยวรออาจารย์นัดวันไหนเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆสักวันที่ยี่สิบห้าพอดีแหละยี่สิบห้าคือวันศุกร์โอเค แต่ในห้องออกรพลังเลขนำโชคเห็นหมดแล้วล่ะ เห็นหมดทุกหางของวีฟ้าแล้ว มาห้องอื่นไม่เห็นเพราะว่าห้องนี้มันเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัว ถ้าเป็นเราลงใส่เราไม่กล้าเนี่ย <laughs> ตายถิ่มเสือก็เลยคิดจังสี่เออ ก็ดีนางสี่แม่อะ ลาวเห็นแล้วเนาะไทยใครยังไม่เห็นแล้วเนาะไทยน่าจะให้เห็นแล้วเนาะ ตัววิ่ง เห็นหมดแล้วล่ะ นะใครใครจำได้ นะ ใครจำได้ตัววิ่งวิ่งเงินล้าน นะสิบงวดแล้วนะนะครับเดี๋ยวจะดูอีกหรือไม่ดูก็ <laughs> ไม่น่าจะดูหรอกนะเดี๋ยวรออาจารย์นัดวันไหนเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆสักวันที่ยี่สิบห้าพอดีแหละยี่สิบห้าคือวันศุกร์โอเค แต่ในห้องออกรพลังเลขนำโชคเห็นหมดแล้วล่ะ เห็นหมดทุกหางของวีฟ้าแล้ว มาห้องอื่นไม่เห็นเพราะว่าห้องนี้มันเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติคือคนอยู่ในสายมูซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ให้ไป ให้ไปหมดแล้วหมดเปลือก เหลือแต่ออกจาก จิตที่เราจะฝันที่เราจะสืบในสู้กับหวยสัญจรนะว่ามันเป็นตัวไหนอันนั้นนะไม่เกี่ยวกับสูตรแต่อาจจะมีตัวเด่นของสูตรอยู่ เท่านั้นเดี๋ยวจะจะไปให้ แล้วก็ ออมสินเนาะ นะครับวันที่หนึ่งมันมีออมสินเพราะว่าออมสินออกทุกวันที่หนึ่งนะนะครับวันที่สิบหกไม่มีนะสิบหกมันเป็นธกสแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ให้ ศูนย์กับหนึ่งโอเคตามนั้นแหละพี่น้อง นะ นะประมาณนั้นเนาะรัฐบาล ฟอร์มหลังก็เยอะแยะไหม งวดที่แล้วอาจารย์ให้สองให้สาม อันนี้มันของสิบหกโอ้มันคนละเดือน ใช่ไหมแปดสองเออมิกี้นี่แหละสิบหก สองกับสาม ลองฟอร์มหลังนี่อยู่ในเพจนี้อาจารย์ลงให้นะเยอะแยะอยู่มันลงให้น่าจะ หลายงวดอยู่ นะก็คือว่าเดินยาวๆ แต่งวดนี้ก็น่าทุกคนน่าจะเห็นหมดแล้วล่ะอยู่ในเครื่องมันคนละเครื่องหรือเปล่าเครื่องนี้แหละนะ คือตัวนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในสัญจร สัญจรไม่สัญจรมันก็ไม่มีผลกับหรอกทุกคนแล้วเราเปิดกว้าง นะอยู่ที่ไหนของเรามีโชค มันก็ถูกหรอกไปออกที่ไหนแค่แค่แค่มันไปออก นอกสถานที่นะ ไปให้ ผู้คนนะญาติพี่น้องเฮาที่อยู่ต่างจังหวัดอยากให้ไปเห็นว่าเขาออกกันแบบไหนแค่นั้นเอง เราอยากเห็นก็ไปดูได้เขาให้ดูฟรีนะมีบัตรประชาชนก็เข้าไปดูได้ว่า ไปเบิ่งกับตากันนะเป็นยังไงเขาว่ามันหลอกมันหลอกมันหลอกได้อยู่บ่อย่างสี่แม่ใครไม่เคยเห็นมันจะได้เปิดกว้าง แต่อาจารย์ ไม่ว่ามันล็อกไม่ได้ นะทุกวันนี้มัน สื่อสารการสื่อสารมันไร้พรมแดนนะมันปิดบังอะไรกันไม่ได้นอกจากว่าออกนอกสถานที่แต่ไปงุบงิบ ไม่ถ่ายทอดก็ไม่ถ่ายทอดไม่ให้คนดูแบบนั้นนะ อันนั้นเชื่ออยู่อันล็อกไอเนี้ย มันก็เห็นกันทุกคนไหม สื่อสารมวลชนอะไรการถ่ายทอดอะไรต่างๆเราก็เห็นอยู่ถูกไหม แล้วเราก็วิเคราะห์เอาตัวแล้วเขาใส่ทุกลูกไหมล่ะ <laughs> ก็ใส่ทุกลูกอยู่นะจากศูนย์ถึงเก้าไหม เออ และคนที่ไปออกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่หลักไหนหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักอะไรเออสัญญาณไม่เสถียรนะขึ้นเงียบเงียบ อ่ะใช้เวลาห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนาทีแล้วสัญญาณมันเตือนแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของรัฐบาลเนาะปล่อยเท่านี้ก้อนแหละเออนะ แต่อยู่ในห้องเป็นบางห้องดินะห้องสายมูสายบุญก็ได้เห็นก่อนคือบุญวาสนา ประมาณนี้เนาะกระเป๋าประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวย